วันนี้มาเจอพานาเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ก็ มีคนถามว่าไอ้ตัวเนี้ยน็อตเนี่ยจะเอาออกยังไงนะครับ ถ้าใช้ไขควงมือขันเนี่ยไม่ออกนะครับ ดูก่อนนะครับ มันเป็นลักษณะแฉกอย่างนี้แหละนะครับ ตอนนี้ใช้ผมผมใช้ไขควงกระแทกเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันออกนะมาดูนะครับว่าออกหรือไม่ ก็คือเวลาที่ขันเนี่ยก็กดแน่นๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าจะออกหรือไม่ เห็นไหมครับ ขนาดใช้ไขควงมันยังเกือบจะไม่ออกนะครับ มันเหมือนมีน้ำยา ออกแล้ว อ่ะใบติดเหมือนเดิมนะครับ มาดูน็อตตรงนี้นะครับ มันน่าจะมือเหมือนมีน้ำยา ใส่ไว้นะครับ เพื่อมันไม่ให้มันคายนั่นเองนะครับ แล้วก็ดูลักษณะน็อตนะครับ คือข้างล่างมันเล็กข้างบนมันใหญ่นะครับ เวลาที่ถ้าเราใช้ตัวนี้ไม่พอดีเนี่ย มันก็ไม่ออกนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม